นอศึกทหารเอกอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซ้ายมือศิริชัยสิงห์นารายณ์ขวามือขาวผ่องสิทธิชูชัยพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ที่เวทีลุมพินี เสื้อคลุมสีจางครับขาวผ่องผิวเข้มนะครับชื่อขาวผ่องแต่ว่าแหมผิวนี่เข้มจริงๆเป็นมวยลูกน้ำเค็มเมืองระยองครับ พบกับ ศิริชัยสิงห์นารายณ์ ขาวผ่องวันนั้นอายุ สิบแปด วันนี้ สามสิบห้า แต่ว่าศิริชัยสิงห์นารายณ์เนี่ยจนกระทั่งถึงวันนี้เราไม่ได้รับทราบข้อมูลจากเขาเลยนะครับค้นจากหนังสือก็แหมชีวประวัตินั้นไม่เคยมีครับ ไม่เคยลงปกนิตยสารมวยมาก่อนเลย ทราบแต่ว่าเป็นคนลพบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายอาวุธที่เชี่ยวชาญคือหมัดแต่ว่าเตะซ้ายก็ใช้ได้ เคยชนะแล้วก็แพ้ขวัญนครพรทวีชนะคะแนนชยุทธแฟร์เทค สมิงดำธนสารขนส่ง ชนะมนไพรเลือดชาวฟ้าชนะสูงศักดิ์เลือดชาวฟ้า ส่วนขาวผ่องไม่ต้องพูดถึงครับเมื่อสักครู่นี้เราได้พูดถึงประวัติเขาไปแล้วนี่เป็นยกที่สองนะครับ ขาวผ่องนั้นเกงสีเข้มกว่านะครับ กรรมการบนเวทีก็กรรมการประสิทธิ์อัมพันธ์แสง วันนี้ก็อายุหกสิบห้าแล้วครับวันนั้นก็ยังหนุ่มฟ้อเลยครับเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว ขาวผ่องวันนี้ก็สามสิบห้าวันที่กำลังชกนี่อายุสิบแปดนะครับยังเรียกว่า อ้อๆทีเดียว ขยับขยับเข้าไปหาครับศิริชัยเขี่ยข้างล่างขาวผ่องโต้ขวา ขาวผ่องในอาวุธใช้ได้ทุกอย่างครับ หมัดเท้าเข่าศอกคล่องแหมหัวใจก็ใช้ได้ ปัจจุบันนี้ก็แหมทำงานทำการแต่งตัวหล่อครับอยู่โอสถสภาเต็กเฮงอยู่ นี่เป็นยกที่สองครับ หมดยกที่สอง แม้หัวหน้าคณะก็ตั้งชื่อขาวผ่องก็เรียกว่าตั้งให้ตรงข้ามกับสีผิว ก็คงจะเป็น อารมณ์ขันของหัวหน้าคณะนะครับก็ตั้งให้สนุกสนานไป แล้วก็สุดท้ายแล้วขาวผ่องคนนี้กลายเป็นนักมวยดังครับเป็นแชมเปี้ยนมวยไทยแล้วก็เป็นนักมวยคนเดียวครับของไทยที่ได้เหรียญเงินโอลิมปิก ยกที่สามครับยกนี้ค่อนข้างจะบู๊นะครับจับตาดูให้ดีโอ้โหโดนหมัดซ้ายทีหน้าสะบัดเลยครับขาวผ่อง เอาแล้วครับศิริชัยโต้ด้วยหมัดขาวผ่องเดินแทงเดินเตะแล้ว วางแข้งขวาศิริชัยต้องถอยครับยิงหมัดซ้ายทีนึงแล้วถอยไปด้วยเดี๋ยวต่อยพลางถอยพลางครับ ขาวผ่องเริ่มดุแล้วเอาแล้วครับ อาวุธหลักของศิริชัยก็คือหมัดครับ ดูขาวผ่องกระชากเข่าแล้วครับ บวกหมัดกันแล้ว ไม่เอาแล้วครับ ดูครับแข้งกับหมัด โยนกันแรงครับยกสามนี่ ดูครับหมัดกับเข่าใครอยู่ใครไป วางแข้งแหมมีหมัดแล้วสลับด้วยแข้งเหมือนกันศิริชัย วางแข้งอีกทีหนึ่ง ขาวผ่องเดินไปเรื่อยครับ เดินแล้วก็ซ้ายยันเอาไว้ กระชากเข่าแล้วจับเข่าคีบคอแล้วฟันศอกวางแข้ง แม่มาเยอะครับตอนนี้ หนึ่งสองดูเชิงครับสามนี่เอาจริงแล้ว ขยับขยับเข้าหาโดนทีหนึ่งเฉยๆครับเอาแล้วครับโยนเข่าโอ้โหโยนสูงเหลือเกินวางแข้งวางแข้ง วางแข้งอือหือวางแข้งเตะเอียงไปเลยครับบวกแล้วครับมีทั้งหมัดเท้าเข่าศอกดูครับ อือหือ พอเวลาดุแล้วดุน่ากลัวครับแหมอาวุธทันสมัยด้วยครับเตะขวาต่อยขวา เป็นมวยเรียกว่าสูตรสมัยใหม่ครับเตะขวาต่อยขวาเนี่ยเตะขวาต่อยขวาบางคนก็เตะขวาศอกขวา ขยับขยับฮุกขวาทิ้งโอ้ยเอียงไปเลยครับโยนเข่าอีกอือหือ โอ้โหบุกแรงเหลือเกินครับอาวุธแต่ละดอกแต่ละเม็ดตอนนี้ขาวผ่องดูครับ เน้นเหลือเกินดูครับ บุกแบบ ศิริชัยท่าทางจะโรยๆลงไปเลยครับยกนี้ โอ้โหแกมาแรงเหลือเกิน หนึ่งสองนี่เรียกว่าเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาพอสามนั้นบู๊เลยครับ ดูครับ ตอนชกมวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิกแกก็บู๊อย่างนี้ครับหนึ่งถึงสามนี่บู๊ไม่หยุดเลยนะครับ และการแข่งขันโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มวยคู่ชิงชนะเลิศระหว่างขาวผ่องกับนักมวยอเมริกันนะครับ หนังสือ Sport Illustrated ของอเมริกายกย่องให้เป็น กีฬาโอลิมปิกประเภทตัวต่อตัวที่บู๊ดุเดือดที่สุดของโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เลยทีเดียว สารคดีชีวิตสัปดาห์หน้านะครับเราจะได้ชมเส้นทางโอลิมปิกของขาวผ่องสิทธิชูชัยว่าแหมแต่ละไฟเป็นยังไงหมดยกที่สามศิริชัยเนี่ยแหมแทบจะ หายใจไม่ทันเลยนะครับ ดูการโยนเข่าสวนกระหมัดของขาวผ่องครับขณะที่โยนเข่านั้นแขนไม่มีตกนะครับแขนนี่กาดดูครับกาดสูงปิดคางปิดหน้าตลอดดูนะครับ นี่ครับ แขนนี้พาดคางพาดหน้าไว้เลยครับ ป้องกันดีเหลือเกินครับดูครับแม่แขนแกป้องกันสวยมาก ยกที่สี่ครับยกสามเนี่ยแหมขาวผ่องบท เรียกว่าศิริชัยอ่อนระทวยไปเลยนะครับ ขยับเข้าไปหาเหมือนเดิม เป็นมวยกาดฟรีๆหลวมๆสบายๆครับขาวผ่องไม่เกรงเลยนะครับ ศิริชัยก็แหมยกสามนี่รับไปเยอะครับ ยกนี้นี่กว่าจะออกอาวุธแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่ต้องคิดกันสิบแปดตลบ เพราะว่าออกไม่ดีออกหลุดนี่เจอโต้เลยมันเนื้อทั้งนั้นนะครับขาวผ่อง ขาวผ่องคุมเชยแล้วครับ วางแหมแข้งขวานี่แกทำงานได้ผลดีครับ ดูครับ มีต่อยขวาเตะขวาเตะขวาต่อยขวา ถือว่าเป็นอาวุธทันสมัยครับ เตะแล้วต่อยตาม ยุคปัจจุบันนี่ฮิตมากครับฮิตมาตั้ง เกือบสิบปีแล้วครับเตะขวาเตะขวาเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ มวยสมัยโบราณอย่างยุคอดุลอภิเดชนี่เตะขวาเตะต่อยขวาหรือว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ไม่มีนะครับถือว่าเป็นอาวุธที่แม่ แบบเด็กๆครับไม่คลาสสิก แต่ปัจจุบันถือว่าแบบนี้คืออาวุธทันสมัย ก็อย่างว่าครับวันเวลาเปลี่ยนไปหัวใจเปลี่ยนตามอาวุธมวยไทยก็ เปลี่ยนไปด้วยครับเหมือนกับการให้คะแนนของกรรมการก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน มวยหมัดสมัยก่อนนี่หมัดเตะเข่านี่คะแนนเท่ากันแต่เดี๋ยวนี้ครับ ต่อยไปสิบทีโดนเตะทีเดียวครับเจ้าไปเลยครับ กลายเป็นเตะหนึ่งเท่ากับต่อยสิบ แต่เผลอๆต่อยนี่ไม่ได้คะแนนครับสู้มวยเข่ากับมวยเตะไม่ได้ กรรมการประสิทธิ์แยกมา ถ้าทาง ศิริชัย ถึงตรงนี้แล้วนี่ก็ชักท้อๆเหมือนกับแหมดูแข้งขวาอีกแล้วครับดูครับเตะขวาต่อยขวาอีกแล้วว้า จับเชือกตีก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ครับสมัยก่อนนี้พออนุโลมก็ได้หมดยกที่สี่ แหมศิริชัยลำบากครับ สามก็โดนเยอะสี่ก็เสียเปรียบนะครับ เตะกราดข้างล่างแล้วขึ้นมาหน้าท้องเลยครับ เวลาได้แล้วก็ได้รุกหน้ากลัวด้วยครับดูครับจับเชือกตีกรรมการก็สมัยก่อนนี้ก็ไม่ค่อยว่าเท่าไหร่ ยกสุดท้าย แม่โดนถีบสามร้อยหกสิบองศาครับหมุนลูกนี้ หลักเหลี่ยมดีเลยนะครับขาวผ่องนี่ แล้วถ้าหากว่าเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ใครไปพูดจากับขาวผ่องก็คงจะทราบว่าเป็นมวยที่เฉลียวฉลาดครับพูดจาฉลาดช่างพูดช่างคุยแล้วก็ ถือว่าเป็นคนที่มี showmanship ว่ากันอย่างนั้นมาพูดภาษาฝรั่งสักหน่อยคือเป็นคนที่โชว์เป็นแสดงเป็นครับ ก็เป็นคนอัธยาศัยน่ารักคนหนึ่ง ศิริชัยก็เต้นๆไปงั้นนะครับคงเข้าลำบากแล้วเพราะว่าเดินมากก็เจ็บมากครับเดินน้อยเจ็บน้อยอยู่เฉยๆก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ขาวผ่องก็ตุนคะแนนไว้สามสี่ไว้เยอะแล้วห้าก็แบบสบายๆครับ ไม่ ทำร้ายกันให้ เจ็บปวดมากกว่านี้ อาชีพเดียวกันครับสู้กันไม่ได้ก็เอาไปฟิตซ้อมทำฟอร์มมาใหม่แล้วค่อยมาว่ากันค่อยมาล้างตากันหรือว่าค่อยมาวัดฝีมือกันอีกครั้งหนึ่งไฟนี้สู้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะ ดันทุรังไปทำไมครับ ขืนบู๊เข้าไปก็กลายเป็นถอดเกือกเตะแม่นไปเจ็บเปล่า เอาครับบู๊ไม่ให้แฟนโหครับแต่ว่าดูขาวผ่องครับยังเร็วเหลือเกินครับยกห้าแล้วนะครับทำยังไงยกหนึ่งครับเรี่ยวแรงนี่แหมเตะเบิ้ลเตะสามสี่ครั้งให้เห็นซะด้วย แหมดูครับ อาวุธนี่หลากหลาย ดูครับ นอกในได้ดีหมดครับระยะไกลระยะประชิด และคนนี้ครับเป็นนักชกประวัติศาสตร์ครับคนเดียวคนแรกของเมืองไทยครับที่ได้เหรียญเงินจากกีฬาโอลิมปิกทีม ลอสแอนเจลิสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สัปดาห์หน้าก็มีสารคดีชีวิตของเขาให้ชมกันต่อนะครับ แม่ กำลังวังชาดีมากครับเต้นยังพลิ้วอยู่เลยนะครับแขนขานี่ออกอาวุธได้เร็วมาก ศิริชัยก็ชักท้อๆเหมือนกัน ที่ญี่ปุ่นครับมาชมหมดยกสุดท้าย ก็ no problem ครับไม่มีปัญหา ขาวผ่องสิทธิชูชัยแน่นอน